ชานต่ำค่ะ คนแก่กับคนพิการจะได้ขึ้นสะดวกปลอดภัยเด็กอย่างหนูก็ ขึ้นสะดวกได้ คนจะได้ไม่กลัว
การเดินทางของคนพิการมีภาระค่าใช้จ่ายสูงมากด้วยระบบขนส่งสาธารณะของไทยที่ไม่เป็นธรรมและไม่เท่าเทียมในสังคมโดยเฉพาะรถเมล์ประจำทางที่คนพิการไม่สามารถใช้ได้ทำให้มีการเคลื่อนไหวของคนพิการทั่วประเทศกว่า 50 ชีวิตในนามเครือข่ายรถเมล์เพื่อประชาชนที่ทุกคนขึ้นได้ทำประชาพิจารณ์ต่อขสมก.เพื่อแก้ไขร่าง TOR จัดซื้อรถเมล์ NGV ทำประชาพิจารณ์ต่อขสมก.เพื่อแก้ไขร่าง TOR จัดซื้อรถเมล์ NGV จำนวน 3,183 คันร่างสุดท้ายโดยขอให้มีการจัดซื้อรถเมล์พื้นต่ำไม่มีบันไดและเสากั้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการผู้สูงอายุผู้หญิงตั้งครรภ์และแม่ลูกอ่อนเด็กและคนป่วยไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของคนพิการเพียงอย่างเดียวแต่เป็นประโยชน์ของทุกคนในสังคม การรวมตัวกันเพื่อสิทธิประโยชน์ของคนพิการจะเป็นจริงได้หรือไม่ พวกเขาได้รับความเป็นธรรมในสังคมมากน้อยแค่ไหนพบกับอาภานีมิตรทองตัวแทนเครือข่ายรถเมล์เพื่อประชาชนที่ทุกคนขึ้นได้ในช่วงต้อแมลงวัน
สวัสดีค่ะนบสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราชวนมาคุยก่อนเลยเพราะว่าจะมีเวที จะว่าประชาพิจารณ์หรือว่าเวทีชี้แจงก็แล้วแต่นะคะวันพรุ่งนี้วันที่ 7 ใช่ไหมคะโดยขสมก.จะเป็นผู้ชี้แจง
ใช่ค่ะ
ครับ
ผอ.ขสมก.เป็นผู้ชี้แจงเอง
ในข่าวตามนั้นนะคะที่เราได้เห็นจากข่าว
ค่ะแปลว่าอะไรคะ
คือ
ไม่คือกลุ่มคนพิการต้องเป็นกลุ่มคนที่ได้รับฟังด้วยสิเพราะปัญหาที่ค้านเนี่ยกลุ่มคนพิการก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เสียงดังที่ค้านนะคะ
ใช่
อืมอืม
ใช่แต่คือกลุ่มเราไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยนะฮะ
ไม่รู้ข่าวเรื่องนี้จริงๆค่ะเราทราบจากนักข่า
อ้าวอืม
วโทรมาแจ้งแล้วก็ในหนังสือพิมพ์2ฉบับ
อืม
ค่ะว่าจะมีเวทีประชาพิจารณ์พรุ่งนี้นะคะ ที่สโมสรตำรวจเราก็เช็คข่าวค่ะเวลากี่โมง
ครับ
ซึ่งบอกว่าบ่าย 2ถึง3 โมง1ชั่วโมงเราก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะ1ชั่วโมงนี้มันใช่เวทีประชาพิจารณ์หรือเปล่า
อืม
อืม
มันจะแถลงข่าวหรือเวทีประชาพิจารณ์
ครับ
มันไม่น่าจะใช่1ชั่วโมง
อืมอืม
แล้วก็คือเราเคยไปยื่นข้อเสนอกับเขาเมื่อพฤหัสที่แล้วใช่ไหมคะว่า ทางเราขอยืนยันว่าคุณต้องเปิดเวทีประชาพิจารณ์ซึ่งต้องแจ้งล่วงหน้าให้กับเครือข่ายคนพิการและก็ประชาชนในสังคมรวมทั้งภาคและภาคเอกชนนะคะที่เกี่ยวข้องอะค่ะเข้าร่วมเวทีนี้อะค่ะอย่างน้อยล่วงหน้า1สัปดาห์ให้เรารู้ตัวแล้วก็คน
อืม อืม
ต้องเข้าร่วมประมาณ100 กว่าคนนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่เปิดด้วยนะคะ
อืม
อืม
ซึ่งเขาก็รับข้อเสนอเราพอเราตกใจเลยเมื่อวานที่รู้ข่าวเวทีประชาพิจารณ์แล้วก็ส่งจดหมายให้กับสื่อมวลชนอย่างเดียวนะคะ
อืม
ครับ
แต่คนพิการหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ได้รับจดหมายเลยแล้วก็1 ชั่วโมงมันเป็นไปไม่ได้เรื่องเวทีประชาพิจารณ์
อืม
เว้นแต่ว่าเป็นเวทีแถลงข่าวที่เขาแซวกันนะที่เขา
อืม
ค่ะ
แซวกันนะคะเพราะถ้าเวทีประชาพิจารณ์คนไม่เอาคนคัดค้านต้องได้พูด
ครับ
ซึ่ง1 ชั่วโมงไม่พอค่ะไม่พอแน่นอน
ใช่ใช่
อ่าฮะ
ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ตามข่าวนี้ซึ่งเป็นข่าวที่เงียบมากค่ะ
<laughs>
ใช่ไหมคะโต๊ะข่าวเศรษฐกิจเป็นข่าวเงียบไหมคะ
ใช่ เงียบมากเงียบมากฮะอาจจะถูกกระแสข่าวอื่นกลบไปก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเพราะว่า เรื่องนี้มีการพูดคุยกันมาระดับหนึ่งแล้วแล้วก็ที่ผ่านมาก็ห่างหายไปเป็นช่วงเป็นช่วงนะฮะ
คือต้องคุยให้จบธันวาคมเพราะว่ารัฐบาลประเมินว่ามกราคมต้องเริ่มในการประมูลแล้วใช่ไหมคะตามแผนแต่ทีนี้ประเด็นที่มันมีอยู่ก็คือไม่ใช่เฉพาะกลุ่มคนพิการที่บอกว่าจะประชาพิจารณ์พรุ่งนี้ทำไมคนพิการไม่ได้เข้าสถานที่ที่เลือกไปลิฟต์ขึ้นไปฟังยังไม่มีใช่ไหมคะไม่เห็นมีการแจ้งข่าว1 สัปดาห์ตามที่คุยกันไว้นะคะแล้วก็เวลาชี้แจงก็น้อยด้วยอันนี้ประเด็นเรื่องอันนี้ประเด็นเฉพาะหน้านะคะแต่ประเด็นที่กองกันมา 13,000 กว่าล้านกับ 3,000 กว่าคันเอาอย่างนี้เอาเฉพาะของคนพิการเลยนะคุณนก
ค่ะ
ประเด็นอะไรบ้างที่ทำไมเราต้องค้านอ่ะ
อืม
ค่ะคือ นับเอาเริ่มตั้งแต่ไอ้ 4,000 คันแรกเลยนะคะที่เราเคยเข้าไปคุยกับเขาว่าต้องเป็นรถที่เป็น
ครับ
low floor ชันต่ำนะคะที่แล้วก็ติดสิ่งอำนวยความสะดวกให้คนพิการนะสามารถขึ้นได้เราบอกว่าเป็นรถที่เป็นออกแบบ universal design อ่ะเป็นที่เป็นทำสากลคนทุกกลุ่มสามารถใช้ได้หมดนะคะ
อืม อืม
เราบอกเขาสิ่งนี้มันก็มาเหลือไอ้เป็น 3,183 คันจน
อืม
TOR 1 จนถึง TOR 5 ค่ะเราก็คุยผ่านกระบวนการพูดคุยกันมาตลอดนะคะว่าโอเคว่ารถทั้งหมดนะคะ 3,000 กว่าคันนะคะต้องเป็นรถเมล์ที่คนทุกคนในสังคมใช้ได้โดยเฉพาะคนพิการนะคะเขาก็ขสมก.ก็ใจดีนะคะเป็นผู้ใหญ่ใจดีก็ให้รถเมล์ปรับอากาศเรามา
อืม
1,524 คันนะคะแต่เป็น
ครับ
semi low floor นะคะโอเคเป็น semi low floor สูง 40 เซนยังพอรับได้
อ่า
อืม
ติดอุปกรณ์ทางลาดให้คนพิการแล้วก็อุปกรณ์บางอย่างที่ช่วยเพื่อนคนพิการตาบอดนะคะเราก็โอเคพอรับได้ขอให้
อืมอืม
เราสามารถใช้ได้นะคะแล้วก็คนในสังคมใช้ได้คนสูงอายุใช้ได้นะคะแต่ประเด็นปัญหาคือว่าแต่รถล้อนี่สิทำไมถึงทำไม่ได้
อืม ค่ะ เดี๋ยวนะฉันขอขยายความนิดเดียวนะคะเพราะข่าวมันเงียบมากลักษณะการตามข่าวนี้มันจะหายไปช่วงๆนะขออภัยที่แทรก
อืม ครับ อืม
ค่ะ
นะคะคือ 3,000 กว่าคันค่ะคุณผู้ชมคือครึ่งหนึ่งเป็นรถร้อนครึ่งหนึ่งเป็นรถเย็นนะคะก็คือรถธรรมดากับรถปรับอากาศนะคะ
อืม
ใช่
คือที่ผ่านไปได้ที่ยอมกันได้แล้วเนี่ยสำหรับคนพิการก็คือรถปรับอากาศแต่นี่มีประเด็นเถียงได้นะคะทำไมเป็นคนพิการต้องขึ้นแต่รถปรับอากาศเพราะราคามันแพงกว่าด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่
ทำไมเขาต้องจ่ายแพงกว่านะคะและที่ได้มาไม่ใช่สเปคที่ต้องการ
ใช่ใช่อ่าฮะ
100% แต่เอาละพอรับได้
ต้อง
คือชานต่ำมันจะลาดอะค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะคนพิการรถเข็นเท่านั้นนะคือคนทุกประเภทเด็กคนแก่คนท้องต้องขึ้นได้ด้วยอันนี้คือที่เขาเรียกร้องเขาไม่ได้เรียกร้องเฉพาะกลุ่มเขาแต่ข้อกังขามาอยู่ที่รถร้อน
อืม
รถร้อนทำไมคนพิการขึ้นไม่ได้
ทำไมไม่ทำตามที่เราต้องการอืม
โดยเขาให้ ก็ทำไมรถแอร์ทำได้รถร้อนทำไม่ได้โดยเหตุผลคืออะไรคะ
เหตุผลคือเขาบอกว่ากรุงเทพอะค่ะพื้นที่กรุงเทพอะค่ะ จะมีเรื่องปัญหาเรื่องน้ำท่วมขัง
อืม
นะคะแล้วรถถ้าเกิดเป็นรถแบบอากาศรถเมล์ร้อนนะคะต้องเป็นรถพื้นต่ำอะค่ะ40
อืม
เซนเนี่ยเขาบอกว่ามันจะวิ่งในพื้นที่กรุงเทพไม่ได้เพราะมันต้องลุยน้ำท่วมแล้วรถเมล์ร้อนเนี่ยเขาบอกว่าเขาซื้อมาเพื่อลุยน้ำท่วม
อืมอืม
อืม
คือเราบอกมันไม่ใช่ประเด็น
อืม
เรารับไม่ได้ประเด็นตรงนี้
คือเขาบอกว่ารถร้อนทำชานต่ำหรือพื้นต่ำไม่ได้เพราะต้องเผื่อลุยน้ำท่วม
ใช่ ลุยน้ำท่วมเขาบอกว่าขสมก.ต้องจัดบริการให้กับประชาชนทุกกลุ่มคือกลุ่มใหญ่
อืม
อืม
ไม่ใช่กลุ่มเล็กอย่างคนพิการเขาเอาสัดส่วนมาคิดเลยนะว่าคนพิการมีแค่
อืม
1% ของผู้ใช้บริการทั้งหมด
อ๋อ อืมอืม
นะคะเขาบอกว่าคนพิการได้มากแล้วคือรถปรับอากาศจะเอารถร้อนทำไมรถร้อนเนี่ยขสมก.ต้องให้บริการประชาชนในสังคมกลุ่มใหญ่เราบอกว่าการที่คุณคิดอย่างนี้คุณไม่ได้คิดเรื่องของสังคมโดยรวม
อืม
อืม
ครับ
คุณกำลังมองเรื่องของการทำนโยบายหรือการทำระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยคุณมองเรื่องของการคุ้มทุนการลงทุนเศรษฐกิจคุณไม่ได้มองเรื่องว่าการคุณทำยังไงให้คุณภาพชีวิตของคนในสังคมเนี่ย
เศรษฐศาสตร์ อืม
อืม
เขามีโอกาสเข้าถึง
อืม
สังคมเท่าๆกัน
เอ๊ะเดี๋ยวทางเครือข่ายคนพิการเคยถามนะคะว่าแล้วรถแอร์ ที่ทำให้เป็นชานต่ำได้แต่แม้ว่าเราจะไม่ได้ชอบ 100% นะคะ
ค่ะ
มันลุยน้ำได้มากกว่าเหรอคะ
ถามว่ากรุงเทพเราน้ำท่วมขังเวลาฝนตกมันท่วมขนาดไหนถึง 40หรือเปล่า
อืม อืมอืม
40 เซน40 เซนนี่ไม้บรรทัดกว่านะคะ
ใช่ใช่นะฮะ
ถึงหรือเปล่าและน้ำท่วมขังมันท่วมใช้เวลาประมาณ
อืม
2-3 ชั่วโมงถูกไหมคะ
ครับ
มันไม่ได้ท่วมแบบปี 54 ถ้าเกิดท่วมแบบปี
อืม
54 เนี่ยไม่ว่ารถเก๋งธรรมดาค่ะ
อันไหนก็ลำบาก
ไม่มีใครอยู่ในกรุงเทพค่ะ
ก็ไม่มีใครวิ่งแล้วไม่มี
อืม
ไปต่างจังหวัดกันหมด
ใครวิ่งแล้วเขาก็ใช้รถทหารเข้ามาเราก็มองว่ามันไม่ใช่ประเด็นแล้ว
อืม แล้วเขาตอบคำถามเราไหมคะว่าทำไมรถแอร์ทำได้รถร้อนทำไม่ได้คะ
อีกอันนึงที่เขาบอกเราก็คือเรื่องงบประมาณ
อืม
ว่างบประมาณมันไม่พอ
อืม
นะคะ นอกจากเรื่องของน้ำท่วมแล้วเขาบอกงบไม่พอเราบอกเอ๊ะงบเราไม่รู้นะเรื่องคัสซีตัวถังอุปกรณ์ต่างๆราคารถเราไม่ใช่ผู้ประกอบการแต่เผอิญเราได้ไปฟังผู้ประกอบการนะคะ
อืมอืม นะฮะ ครับ
เขาชี้แจงเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วที่เราไปที่ขสมก.ผู้ประกอบการบอกว่าไอ้ราคานะคะขออนุญาตค่ะบอกว่า
ยังไงฮะ
ค่ะ
ราคารถเมล์ล้อนะคะ 3.8 ล้านที่ขสมก.บอกว่าทำไม่ได้อะ
อืม
เราทำได้
อืม
อืม
ถ้าเป็นรถเมล์พื้นกึ่งชันต่ำอ่ะไม่มีบันไดอ่ะเรา
อืม
อืม
ทำได้ เพียงคุณบอกสเปคมาเราสามารถจัดการได้ทำได้
อ๋อเอย
ไปเดี๋ยวต้องคือเดี๋ยวก็ไปถามเอกชนรายไหนนะคะเพราะมันมีข่าวแบบเป็นข้อกล่าวหาในข่าวบอกว่าเหมือนมีการล็อกสเปคไว้แล้ว
อืมอืม อืม อืมอืม
ก็คุณไม่ฟังคนที่เขาทำได้นี่
ครับ
คุณไปฟังแต่เจ้าที่บอกทำไม่ได้อะ
เจ้าที่ทำไม่ได้ก็คือ น่าจะเป็นคนที่น่าจะได้การประมูลครั้งนี้ไป
เขาก็กล่าวหากันดิฉันก็ฟังมาก็ต้องรอดูพิสูจน์ว่าใช่หรือเปล่านะ
<laughs> อ่า แต่ก็สงสัยเหมือนกันบอกว่าคือรถเมล์ที่มีพื้นต่ำนี่
ค่ะ
มันต้องใช้งบมากกว่าพวกรถที่มันยกสูงขึ้นมา
ใช่ อันนี้เป็นข้อเราก็คิดนะ
อ่า
เอ๊ะทำไมรถเมล์เย็นเนี่ยไอ้รถเมล์ประกาศเนี่ยมันทำได้
อืม
รถเมล์ร้อนแค่มันต่างกันตรงที่ว่าไม่มีแอร์กับมีแอร์
อืมอืมอ่าฮะ
แต่โครงสร้างมันเหมือนกันอะทำไมมันถึงทำไม่ได้เราก็คิดเหมือนกัน
อืมอืม
อืมค่ะ
แล้วถ้ารถเมล์ร้อนอะคือมันไม่ต้องติดแอร์ไม่ต้องไปเสียเงินติดแอร์
อืม
เราใช้โครงสร้างเดียวกันทำไมมันจะทำไม่ได้ส่วนเรื่องปัญหาน้ำท่วมเราก็มองนะคะเราพยายามเถียงกับเขาด้วยข้อมูลว่า
อืม
แล้วที่รัฐบาลกู้เงินมา 3.5 แสนล้านบาทเนี่ยเพื่อมาจัดการเรื่องระบบบำบัดระบายน้ำในกทมเนี่ยแปลว่าเรากำลังทำงานณปัจจุบันไม่ได้ทำงานเพื่อเตรียมอนาคต
อืม อืม
ใช่ไหมอนาคตคือรัฐบาลยืนยันว่ากรุงเทพจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขัง
อืม
เราจะป้องกันเรื่องของน้ำท่วมในพื้นที่เศรษฐกิจแต่ขสมก.กำลังตอบโจทย์ว่าไอ้
อืม
3.5 แสนล้านที่รัฐบาลกู้มาเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ย มันไม่เกิดประสิทธิภาพ
อืมอืม
อืม
ถามว่า
คือ มันเป็นการแสดงออกแบบนั้นใช่ไหมคะในมุมมองของเรา
มันทำให้เรามุมมองเห็นเลยว่าขสมก.มาตอกย้ำเลยนะว่ารัฐบาลอะทำงานไม่มีประสิทธิภาพ
อืม
เรียนถามเป็นความรู้นิดเดียวคือเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะเขาจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าสำหรับคนพิการโดยเฉพาะคนพิการวีลแชร์เนี่ยนะคะคือที่เขาขอคือชานต่ำหรือพื้นต่ำใช่ไหมคะก็คือเข็นขึ้นได้เลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะหรือว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นผู้พิการในลักษณะอื่นๆนะคะคนพิการตาบอดหรือว่าแม้แต่อย่างเราๆ
ครับ
นะคะอย่างดิฉันถ้าสมมติอายุมากกว่านี้ปวดเข่าแล้วนะคะหรือคนที่สูงอายุเด็กตัวเล็กๆยังก้าวไม่ค่อยเก่งเนี่ยนะคะคุณแม่ที่อุ้มท้องอยู่เนี่ยคือมันใช้ด้วยกันได้
อืมอืม ครับ อ๋อ
ใช่
อืม
กับที่ทางฝั่งคนพิการเรียกร้อง
ค่ะ
ครับ
เรียนถามแบบนี้ประเภทที่เหมือนกับเขามียกขึ้นไปค่ะเหมือนเป็นจะว่าลิฟต์ไหมคนลิฟต์เทพกิจลิฟต์ใช่ไหมเหมือนลิฟต์ใช่ไหม
ลิฟต์คล้ายๆลิฟต์อ่ะคือเพราะว่ามันจะต้องลงมาก่อนแล้วเอารถขึ้นไปแล้วก็ยกขึ้นมา
เออ อันนั้นมันดูไฮเทคมากเลยแต่ทำไมไม่เอาอะคะ
อ่าอ่าอ่า
คือ ในสังคมก็จะมองว่ามันเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกเนอะและสะดวก
อืมอืม
ใช่ดิฉันก็มองแบบนั้น
สบายสำหรับคนพิการ
สบายเลย
อ๋อ
คือเรามองว่า ย้อนไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะคะ
อืม
อืม
เราก็มองว่าอันนั้นเป็นนวัตกรรมใหม่เลย
อืม
มันดีแต่ว่าณปัจจุบันนี้ มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะมันมีของที่ดีกว่าต้นทุนถูกกว่า
มันมีของที่ดีกว่า อืม
ลิฟต์นะคะต้นทุนราคาแพงแล้วก็เรื่องของการดูแลซ่อมบำรุงก็แพง
อืม
นะคะการที่จะดูแลรักษามันมีค่าใช้จ่ายสูงนะคะถามว่าถ้าเกิดเป็นชานต่ำแล้วติดทางลาดแบบลิ้นชักดึงออกมาหรือเป็นแบบพับขึ้นเนี่ย
อืม อืม
ครับ
คือต้นทุนมันถูกแล้วก็การที่การดูแลรักษามันก็ง่ายนะคะแล้วมันก็อีกอันนึงที่สำคัญก็คือว่าเราคนพิการไม่อยากตกเป็นจำเลยของสังคมในเรื่องของการที่ใช้เวลาในการขึ้นลงเพราะลิฟต์อ่ะมันจะใช้เวลาขึ้นลงประมาณ5นาที
อืม
ครับโอ้โหโอ้
อืมอืม
แล้วนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ต้องกินพื้นที่ช่องจราจรเพิ่มไปอีก1เลน
ครับ
อ๋อเวลาจอดรถใช่ไหม
เพื่อให้คนพิการขึ้นแล้วถามว่ากรุงเทพเรารถติดแล้วทุกคนก็ต้องไปตื่นเช้าไปทำงานไปโรงเรียนไปหาหมอทุกคนมีภารกิจหมดอะและต้องมารอคนพิการหนึ่งคนขึ้นรถเมล์ถามว่าจะมีใครชื่นชมหรือเห็นใจเราไหมคะทุกคนก็จะต้องว่า
คือ อ่าใช่ ชั่วโมงเร่งด่วนกันอ่าฮะ ใช่
คือมันจะกลายเป็นอารมณ์แบบขอโทษนะคะคืออาจจะเกิดอารมณ์แบบว่าโอ๊ยถ่วงเวลาโอ๊ยช้าโอ๊ยรำคาญคือเขาก็ไม่อยากให้เกิดแบบนี้
อ่าฮะ ใช่และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณพิการขึ้นลิฟต์ที่ว่านี้นะพอขึ้นไปบนลิฟต์แล้วเข้าไปในตัวรถนะแต่ละคนก็คงมองเป็น
นะคะ ใช่ไหม
ใช่
เหมือนกับเป็นตัวปัญหาพูดง่ายๆ
ที่เดียวกันเลยนะเอาว่าโอ้โห
ใช่
ฉันจะรีบอะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะ
เป็นจำเลยของสังคมทันที
อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นข้อเรียกร้องของคนพิการนะคะก็คือว่าให้ทำรถเมล์ชานต่ำทั้งรถแอร์แล้วก็รถร้อน
ค่ะ
เพื่อใช้ร่วมกันกับคนปกติได้ไม่ใช่เฉพาะวีลแชร์หรือว่าคนพิการเท่านั้น
อืม ครับ
นะคะส่วนการตอบโจทย์ที่ยังตอบไม่ได้อีกหลายคำถามเนี่ยเอาอย่างนี้เนื่องจากเวลาเหลือน้อยนะคะพรุ่งนี้ไปไหมคะ
ใช่ค่ะ ไปค่ะ
เขาดูแล้วเขาไม่ได้ส่งหนังสือเชิญจะไปเหรอคะ
อืม
คือต้องพูดว่าตอนนี้คือเราออกมาสู้เนี่ยค่ะ
อืม
ไม่ได้มาสู้เพื่อเรา
ครับ
คนพิการนะคะ
ค่ะ
เราสู้เพื่อสังคมเพื่อคนทุกคนทุกกลุ่มและเราสู้เพื่ออนาคตอนาคตเพราะอะไรเราไม่รู้ว่าเราจะมีผู้สูงอายุหรือคนพิการเพิ่มเรากำลัง
อืม
อืม
วางแผนว่าต่อไปอะค่ะถ้ามีคนพิการเพิ่มในอนาคตอะคุณภาพชีวิตที่เขาจะเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาหรือสังคมการจ้างงานอะเขาจะได้มีเพิ่มขึ้นมากกว่าพวกเรา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ขออภัยนะคะเรียนถามเผื่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้คุณนกบอกว่าสถานที่ที่จัดในการประชาพิจารณ์เนี่ยเป็นตึกแล้วไม่มีลิฟต์เพราะนั้น
ค่ะ
พี่น้องวีลแชร์จะไปยังไงคะ
ก็
คือไปถึงแล้วจะยังไงอะคะเขาอยู่กันข้างบน
มันต้องขึ้นบันไดเหรอฮะโอ้โห
ค่ะคือเมื่อวานเราโทรเช็คค่ะเขาบอกว่ามันมีลิฟต์ด้านหลังแต่เป็นลิฟต์ขนของขยะ ถามว่าจะให้คนพิการไปขึ้นลิฟต์ขนขยะหรือเปล่า
อืม
อืม
ถ้าคุณไปขึ้นลิฟต์ขนขยะกับเราได้เราก็จะไป
อ
อืมื
ม
และที่ชั้น2ที่ห้องประชุมอะค่ะเราก็เช็คแล้วบันได10ขั้น
อืม
10ขั้นนะคะบันได10ขั้น
ไม่มีทางลาดต่ำด้วย
ไม่มีทางลาดไม่มีอะไรทั้งสิ้นสิ่งเดียวที่เราจะขึ้นได้ก็คือคุณต้องหาคนแบกเราขึ้นไป
อืมแม่ของนี้มันพูดยากนะว่าคนที่ไม่พิการไม่รู้หรอกอาจจะไม่เข้าใจหัวอกมากเท่าที่ควรว่าเอ๊ะเขาอยากได้อย่างนี้คือถ้าคุณเป็นอย่างเขามันอาจจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลืออยากจะทำอย่างที่เขาต้องการมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อืม คือมันไม่ใช่มิติของความสงสารนะคะนี่พูดกันหลายเวทีแล้วอย่ามาคิดว่าคนพิการเขาน่าสงสารแล้วต้องช่วยไม่ใช่นะคะมันเป็นสิทธิ์เขาเลยนะคะ
อืม อืมอืม ใช่ อืม ใช่ อืมอืม ใช่ใช่
และคือไม่สามารถคิดได้ว่าทำแบบนี้คุ้มไม่คุ้มคือคุณต้องบริการคนทุกกลุ่มในสังคม
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่เขาเรียกร้องอ่ะมันถูกกว่าที่คุณเสนออีกนะ
อืม
ถูกกว่านะคะเพราะฉะนั้นต้องตอบให้ได้ทุกโจทย์ค่ะที่คนพิการออกมาเรียกร้องเนี่ยไม่ใช่กลุ่มเดียวยังไม่รวมถึงอนุกรรมการนะคะหรือแม้แต่
ครับ
ใช่ค่ะ
เอกชนที่ต่อรถ
ค่ะ
ที่ก็อยากจะเข้าประมูลด้วยกันยังไม่รวมประเด็นนะคะว่าหัวเสร็จแล้วได้คนที่จะ รับงานไปแล้วจะมีข้อกล่าวหานะคะ
ครับ
มีการเปลี่ยนเอาโครงรถบรรทุกจะมาทำเป็นรถเมล์อุ้ยมันเต็มไปหมดนะคะปปช.เมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ไว้นะคะอนุปปช.ท่านหนึ่งอาจารย์ไพโรจน์นะคะอาจารย์บอกไม่ไปอ่ะเจอกันหลายเวทีแล้วก็จะชี้แจงแบบเนี้ย ก็จะเรียกมาสอบนะคะแล้วก็ที่สำคัญประเด็นก็คือว่าเงินในวงเงิน 13,000 เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือ อนุปปช.ก็บอกว่าคุณก็ยังซื้อแพงอยู่ดีเพราะคุณเลือกซื้อแบบเต็มคันไม่ได้เลือกซื้อแบบมาประกอบภายในซึ่งภาษีจะถูกกว่า
ครับ อืม
โอ้ประเด็นยุบยับไปหมดเลยอะยังไงพรุ่งนี้ฝากด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
อืม
นะคะ
แต่จริงๆอะค่ะคณะกรรมาธิการติดตามเหมือนกันนะคะเขาก็บอกว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องของงบประมาณคุณเอาปัญหาที่คุณได้รับจากคนที่เขาเป็นผู้บริการคนพิการเนี่ยมาเสนอสิแล้วเขาอะจะส่งเรื่องให้กับ
อืม อืม
อืม
รัฐบาลเพื่อว่าเอ้ยเงินไม่พอ
อื ม
มา
ค่ะ
โปะกัน
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้พิสูจน์กันค่ะเป็นเวทีประชาพิจารณ์หรือเป็นเวทีตั้งโต๊ะแถลงข่าวชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
พรุ่งนี้ฝากด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
อ่ะ ขอบคุณมากครับคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
นกครับ
ค่ะ
เวลาเราน้อยค่ะเหมือนกับข่าวนี้ถูกเสนอน้อยในรายการข่าวต่างๆนะคะแต่ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่คืบหน้าไปแบบเงียบๆวางแผนไว้ว่ามกราคมนี้จะเริ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าปิดท้ายที่ข่าวบันเทิงกับกระแตอีกครั้งค่ะ
ค่ะ